ครับผมสวัสดีครับพบกับผมแอดมินตุ้ยกลุ่มสปาฟิชชิ่งอันดามันกระบี่นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากไกด์ตัวเล็กนะครับ ไอ้มายืนนี่กันดิ นี่ครับ ไกด์นะครับ นี่ครับเด็กสร้างนะครับ เป็นโปรที่นี่นะโปรเขาพาผมมาตกกระพงนะครับ จะพาผมไปเชือดอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันว่าว่า จะได้ตัวหรือไม่ได้ตัวนะครับ นะ เป็นเป็นหมายก็เป็นแบบเนี้ยเป็นบ่อพักน้ำนะ เดี๋ยวลองมาดูกันโอเค เริ่มกันเลย มีตัวขึ้นอยู่นะ โอ้โหไปนู่นเลยสัตว์เอ้ย นี่ใช้ปลายางแบบนี้นะ ไม่มีแต่ไม่ไม่เอาเว้ย หายเป็นคลื่นเลยสัตว์ น้ำใสมากเลย เปลี่ยน ย้าย ย้ายมาอีกมุมนะ มีตัวป่ะวะเนี่ยวันนี้ มีตัวเปล่าวะ เข้าสาหร่ายที่เป็น ใส่หลานเจ้ากูมาเชือด <laughs> เย็ดเก้ โปรโปรสองคน มีตัวขึ้นแต่มันไม่เอาไอ้เหี้ย มีตัวขึ้นนะแต่ไม่เอา มีตัวขึ้นแต่มันไม่เอา ตัวเล็กขึ้นอยู่เมื่อกี้เห็นอยู่ สงสัยเราจะแห้วกันไหมวันนี้
No. ทำไมน้ำเหยี่ยมอยู่แบบนี้ ทำไมเหยี่ยมอยู่แบบนี้
อะไรนะ
เนี่ย
ก็จับให้มันดีๆดิ มันพันไว้นี่ไงพร้อมรูดไง โอ้โหน้ำแม่งใสเห็นเหยื่อเลย ไปไหนหมดวะเนี่ย
ฮะ
เมื่อวานขี่รถดูมันยังขึ้นไล่กัดลูกปลาอยู่เลยเมื่อวานน่ะ
กดตีน
ฮะ
กดตีน
นี่ไม่เห็นตัวมันแต่เมื่อกี้เห็นตัวเล็กว่ายอยู่
เหนือพันแล้ว
จับเหยื่อให้มันดีๆ ให้มันอยู่ทรง น้ำขึ้นแบบว่าตอนเนี้ยหรือน้ำลงวะ
เต็มเลยด้านหน้า
ตีในคลองอ่ะ ลองในคลองดู
ด้านนอกเต็ม
ฮะ
น้ำมาเต็ม
เออเดี๋ยวลองในคลองดู เพื่อฟุก ลองในคลองก่อน ดูนะครับในคลอง แม่งโคตรสวย นะปลาแม่งรูดอีกเลยซะ กูยัดใต้ต้นอย่างเดียว กูยัดตามต้นอย่างเดียวอะ มันต้องคอยจับแล้ว เขาเรียกว่าอะไรนะ จับลูกปลา โอ้ยนี่สูงไป สวย เนี่ยปลายยางกู โอ้โหลม แม่งอยู่ตรงนี้เลย อ้าว เฮีย มุดน้ำหนีเลย
ฮะ
นี่มันอยู่ตรงนี้เห็นเป็นพายนี่มั้ยเนี่ย
ไหนอ่ะ
มุดน้ำหนีเลยสัตว์
อ๋อมันมันขึ้นเหรอ
เออมันขึ้นขึ้น
ตรงนี้
ไปเลยเย็ดเป็ด
แล้วมันเดินนี่
ระวังเดี๋ยวขาด ระวังเดี๋ยวขาดละ
ไหนที่อะไรเป็นเพลง
เย็ดเคเอ้ย
ตัวใหญ่ไหมเมื่อกี้
ฮะ
ตัวใหญ่ไหม
ได้อยู่ ประมาณครึ่งโลอ่ะ
อะไรเป็นเพลง
นี่ ไอสัตว์กบชาร์จ <laughs>
ไอ้แม่
กบ อยู่ตรงนี้
ได้ยิน โคตรแม่น แม่นที่ไหน ขนาดนี้ นี่ลองหย่อนข้างนี้เลย
เอาเหี้ยเกือบ
นี่ไงลูกปลา ได้ไหม
ได้ป่ะ
เอามา
หือเย็ดแค่
อุ้ย
หลุดเหรอ
แม่งกระชากคามือเลย
ตัวใหญ่อะ
ตัวใหญ่นะ
บุบเดียวเลย
กูไม่ได้ส่งเลยกระชากคามือเลย
สายยันอยู่เมื่อกี้
เออ
เลี้ยงไว้นะพา
อย่าเห็นเลยอย่าเห็นตา
หืม
บังเอามันทิ้งมันเลยแบบ
มาเห็นก่อนเลย
ไม่หรอกมัวแต่มองไอ้นี่อยู่ด้วย มองมึงอยู่
สายมันหย่อนอยู่ด้วยเมื่อกี้เลย เอาบอกเดียว
มันน่าจะเข็ดนะ
เย็ดเคเอ้ยสองวันแล้วเนี่ย อะไรกันมาเนี่ย
เล่นมาเล่นมันหลุดสองวันเนี่ย
ให้มัวแต่มองมึงอยู่ไง ขาดก็ขาดแล้วนะ
ไอ้เหี้ยตีตีจนกว่ามันรำคาญอะ นึกว่าจะไม่เอาซะแล้วบ่อนี้
ขาดก็ขาดไม่เป็นไร
มันโดนตาเบ็ดไหมเมื่อกี้
ฮะ
มันโดนไหมมันไม่โดนเงี้ยงมันดีนะ
อ้าวไม่ใช่ตัวเบ็ดใจหรอก มันยังไม่อมคือมันมันกัดตูดแล้วมันกระชากลงไปเลยไงส่งไม่ทัน
ยังยังหวะกระชากเลย
จากทะเลมาปลาช่อน นี่หมายที่สามนะ นี่กัดเว้ย เหี้ยตัวนิดนึง แม่งกัดที ก็ไม่โดนอีกเลย มันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะ นั่น ครับก็ ตอนนี้นะครับผม ไม่ได้ส้นตีนอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับ อันนี้โปรโปรเรานะครับโปรที่พากูมาเชือดนะครับ คือปลามันก็กัดอะนะ ไม่ใช่มันไม่กัดนะ แต่เสียดายตัวเมื่อกี้มากกว่า แม่ง ตึ๊บไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับ อันนี้ก็ให้เขาตีกันไปผมพักก่อนผมแก่แล้วนะ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อีกนรกอีกนรกจับยังไงอ่ะ
นี่ฮะ โอ้ อันนี้อันนี้
จับยังไงอ่ะ
เอออย่างนั้นแหละไม่ต้องอย่างนั้นแหละอย่างนั้นตัวมันเล็ก
ไปเขาบอก
โอ้ผลงานโอ้โคตรหล่อเลยนะครับ โอเคถ่ายรูปก่อน ครับก็ จบแล้ว สรุปได้ตัวหนึ่งนะครับ ได้แบบผมแล้ว อ๋อเอเตอร์ อันนั้นคนพาเข้าหมายอันนี้ในแบบนะครับผม ก็ กัดสามทีอุ้ย ได้หนึ่งตัวก็โอเคสำหรับหมายที่เราไม่คุ้นเลยนะ ก็ มาตีกันแดดเปรี้ยงๆด้วยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวกลับก่อน นะครับ ก็เดี๋ยวรอบหน้าไปไหนก็ ติดตามกันนะครับ ช่อง Surf Fishing Channel ครับ แล้วฝากเพจเสือฟัดรัวด้วยนะครับ นะครับ อันนี้เป็น ไกด์ของผมนะครับ แล้วก็นายแบบของผมนะครับ โคตรเท่แม่งโคตรเท่ นะครับ พากูเข้าหมายคือจะขโมยปลาเขาอย่างเดียวเลยนะครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นบ่อตกได้นะครับเป็นที่ตกได้ไม่ใช่ขโมยนะครับพูดเล่นนะ ก็เดี๋ยว รอบหน้าไปไหนคือมากระบี่รอบนี้ไม่ค่อยเน้นปลาเท่าไหร่เน้นมาเที่ยว พักผ่อนสมองมากกว่านะครับ ก็สนุกดีครับ มากับหลานๆนะ เดี๋ยวรอบหน้าไปไหน ติดตามกันนะ โอเคงั้นวันนี้บ๊ายบาย